สงครามที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยงได้นะครับ เนื่องจากสงครามนี้คือสงครามของราคา Bitcoin นะครับ ที่ทำให้ Bitcoin ราคาร่วง แค่ชั่วคราว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ Bitcoin ราคาร่วงไปถึง 53,000 ดอลลาร์โดยเฉลี่ยนะครับ ในเนี้ยนะครับก็ได้ระบุนะครับข่าวที่เราติดตามมา2หรือ 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือ Jerome Powell นะครับผู้ว่าการ FED นะครับได้ออกมา ต่อต้าน Bitcoin นะครับ ในเชิงแบบว่า เหมือนกับก้ำกึ่งนะครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดแกะประโยคดีๆเนี่ยต้องตอบเลยว่าไม่เห็นด้วยนะครับเขาก็บอกนะครับในสโลแกนของเขานะครับในคำพูดของเขาในการประชุมของเขานะครับว่า Bitcoin เนี่ยเป็น สินทรัพย์ที่อาจจะมาแทนทองคำก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีทางที่จะมาแทนเงิน fiat นะครับเนื่องจาก Bitcoin เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ เป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้างจะเก็งกำไรมากกว่านะครับมีการขึ้นและลงนะครับของราคาหรือมีแรงเหวี่ยงสูงมากๆนะครับดังนั้น Bitcoin เนี่ยไม่เหมาะนะครับที่จะมาเป็นสินทรัพย์ประเภทที่เป็นพวกเงิน สกุลพวกดอลลาร์ต่างๆนะครับรวมถึง Jerome Powell ตอนนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ดอล Stable Coin นะครับบอกว่าจะมีการทดลองใช้นะครับยังเป็น white paper นะครับซึ่งถ้าเกิดจะมาใช้ตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของ ความเหมาะสมนะครับของสถาบันการเงินก็ว่ากันอีกทีครับแต่ว่าไม่ได้ต่อต้านขนาดนั้นแต่ก็ต่อต้านนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นของ เยเลนนะครับ เยเลนเนี่ย ส่วนเจเน็ตเยเลนนะครับก็ไม่ได้สนับสนุน Bitcoin แล้วก็พูดเป็นเชิงลบนะครับทำให้ ราคาของ Bitcoin นะครับ ต่อดอลลาร์เนี่ยก็ ลดลงนะครับไม่ยอมว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ Jerome Powell ก็ยังไม่ได้สนับสนุน Stable Coin นะครับก็ยังไม่ใช้พื้นฐานการเงินของโลกในอนาคตอย่างแน่นอนเรามาดูกันเหตุผลว่าทำไม Bitcoin ราคาจะร่วงแค่ชั่วคราวจริงๆมี3เหตุผลด้วยกันนะครับแต่วันนี้ขอ2เหตุผลก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับวัฏจักรของ Bitcoin เนี่ยนะครับนี่เป็นเหตุให้ Bitcoin เนี่ยร่วงทะลุถึง 53,000 ดอลลาร์นะครับ อีกอันหลังนะครับ ในวันที่ 16 มีนาคมปี 2021 ก็ร่วงลงของราคา Bitcoin นะครับในช่วงปลายเดือน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยจากอย่างแรกนะครับที่เราต้องดูคือว่าเรื่องของ ราคา Bitcoin เราต้องเข้าใจวัฏจักรก่อนนะครับในช่วงของปลายเดือนนะครับมีนาคม ของทุกเดือนเลยนะครับ Bitcoin น่ะจะมีราคาที่ตกลงอยู่สม่ำเสมอผมจะเอา ตารางให้ดูนะครับก็แต่ละช่วงของปลายเดือนเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ก็จะ มีการคำนวณนะครับจนถึงเดือนธันวาคมเลยว่า ช่วงปลายเดือนเนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยมันจะเป็น อย่างไงบ้างนะครับแต่การสรุปอันเนี้ยนะครับคือว่าในช่วงปลายเดือนเป็นเรื่องธรรมดาเสมอที่เชื่อได้ว่านะครับ ราคาเนี่ยมันจะตกลงนะครับแต่ ในตารางนี้บอกนะครับว่าช่วงวันที่ 29 มีนาคมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจับตามองราคาของ Bitcoin เหมือนกันนะครับอาจจะปรับตัวเข้ามาที่ เหนือกว่า 60,000 ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเราต้องดูกันนะครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ทางสยามบล็อกเชนได้นำเสนอหรือเปล่า ต่อนะที่น่าสนใจนะครับคือข่าวลือของ การ พิมพ์เงินนะครับเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่4นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์เป็นช่วงเวลาเป็นสวรรค์ของนักเทรดกระดาน Bitcoin เลยทีเดียวนะครับและเขาบอกว่ามันมี3ประเด็นนะที่น่าสนใจนะครับที่ ว่ารัฐน่าจะเข้ามาช่วยนะครับในกรณีตรงนี้ตอนนี้นะครับทางโจไบเดนเนี่ยได้ออกมาแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับว่าจะมีการกระตุ้นเงินรอบที่4อย่างแน่นอนนะครับและจุดประสงค์หลักๆก็คือเรื่องของการช่วยเหลือสำหรับแรงงานนะครับ งั้นเรื่องของแรงงานเนี่ย ก็ยังเป็นแค่แบบแผนอยู่นะครับ ว่าจะมีการกระตุ้นใช้งบเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าแรงงานเนี่ยจะต้องมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับต่อคน นะครับที่จะได้เงิน ช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า FED นะครับจะช่วยเยียวยานะครับ เงิน สำหรับแรงงานนะครับประมาณ300ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับจนถึงเดือนกันยายนนะครับก็อาจจะมีการ ประกาศเข้ามาใช้กันอีกทีนะครับ และในช่วงและอันที่ประเด็นที่2นะครับคือการลดหย่อนภาษี บุคคลธรรมดานะครับหรือคนทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีลูกนะครับอายุต่ำกว่า6ปีหรืออายุสูงกว่า6ปีนะครับ แบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกนะครับจะ ต่ำกว่า6ปีนะจะได้ เงินช่วยเหลือประมาณ 3,600 ดอลลาร์นะครับส่วนกลุ่มที่2จะเป็น คนที่มีลูกอายุสูงกว่า นะครับ สูงกว่า6ปีนะครับ ก็จะได้รับเงิน 3,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีหลายประเด็นนะครับและก็การแจกเช็คนะครับให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยประมาณ 1,400 ดอลลาร์นะครับต่อคนที่มีคุณสมบัติตามที่รัฐกำหนดนะครับเหมือนกับกระเป๋าสตางค์พวกคนละครึ่งอะไรของเรานะครับหรือว่า เสริมรากหญ้าพวกนี้นะครับมันก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆของ ผู้ได้รับสิทธิหรือได้รับสิทธิประโยชน์ในการ ช่วยเหลือครั้งนี้นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นโครงร่างนะครับที่ FED กำลัง ทางโจไบเดนก็กำลังคิดขึ้นมาอยู่ว่า จะนำเสนอเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับตอนนี้เงินออกมาแล้วนะครับที่ประมาณ3 ล้านล้านนะครับแล้วก็จะช่วยเหลือโดยเฉพาะภาคเรื่องของคนที่ตกงานนะครับแล้วแรงงานต่างๆที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับรวมถึงอาจจะเป็นข่าวร้ายนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับหรือว่า ผู้ประกอบการก็อาจจะโดนเก็บภาษีมากกว่าคนทั่วไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั้น ไม่รู้ว่า นโยบายนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับของโจไบเดน แต่ว่าเรื่องเงินสนับสนุนเนี่ยอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการเก็บเงินภาษีต่างๆก็ว่ากันอีกทีนะครับสำหรับข้อความวันนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับผมจะสรุปข้อความให้ฟังก่อนนะครับว่า เนื่องจาก กระแสการต่อต้านนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยก็ ค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็ ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย ลดลงไปถึง 53,000 ดอลลาร์จาก 60,000 ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้น การลดลงของราคา Bitcoin เนื่องจากการประกาศแข็งก้าวของ Jerome Powell นะครับและนายเจเน็ตเยเลนนะครับผู้ว่าการ FED นะครับแล้วก็ รัฐมนตรีการคลังนะครับก็ได้ออกมาต่อต้านแอนตี้ Bitcoin นะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาลดไปนะครับลงไปนั้นสิ่งที่ตอบสนองได้และคาดการณ์ว่า เรื่องราวเหล่านี้นะครับการต่อต้านนะครับข่าวสารจาก ภาคงานของรัฐเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาลงนะครับแต่ราคามันจะลงตลอดไปหรือไม่เป็นไปไม่ได้นะครับงั้น Bitcoin เนี่ยราคาเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับ2อย่างด้วยกันนะครับถ้าเกิดราคามันจะขึ้นนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่า มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับในวัฏจักรของ Bitcoin ในช่วงปลายเดือนนะครับของทุกเดือนก็จะมีราคาร่วงลงนะครับอย่างตารางที่กำหนดไว้ในส่วนที่2นะครับเป็นภาคการอัดฉีดเงินนะครับของรัฐนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ ราคา Bitcoin เนี่ย นะครับ อาจจะเพิ่มขึ้น มากพอสมควรซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับและ ไม่รู้ว่า นโยบายนี้จะมีรูปร่างและผ่านออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเรามีการอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้นะครับเรามี3ช่องทาง Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ